เดี๋ยววันนี้จะประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพื้นที่ของสน.ท่าเรือนะครับไปตรวจสอบหาสาเหตุเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ
สนับสนุนโดยคู่ดิน by เอส ซี จี พี คุณภาพมั่นใจพืชโตไวใช้ปุ๋ยคู่ดิน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่มุกนะครับ
สวัสดีครับ
เจอกันวันนี้เช้าวันนี้เมื่อวานนี้อากาศเป็นไง
อืมโอ้โหระอุเลย
โอ้โฮร้อนมากเลยค่ะ
โคตรร้อนเลย
เออ
อืม
อากาศร้อนไม่เท่าอารมณ์อารมณ์คนเนี่ยร้อนกว่าข้างหลังนี่เป็นภาพชัดเจน
ครับ
แม้จะเป็นช่วงค่ำช่วงมืด ช่วงดึก ช่วงที่ร่มและแดดก็ไม่มีแล้ว อารมณ์มันยังกรุ่นได้ แล้วเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันนะ อารมณ์คนมันร้อนร้อนขนาดไหนถึงขั้นฆ่ากันตายเจอกันบ่อยครั้งนี่เหตุการณ์นี้เมืองคอนฮะ
โอ้โห อืม
นครศรีธรรมราช พี่กับน้องกับกับผัวเมียผัวของขอไป
ครับ
พี่กับเขยเขย
เออ
อา
นี่คือผัวของน้อง
ครับ
ค่ะ
พี่หลอนโหดกระโดดเกาะรถของเขย
โอ้โห
จากนั้นไม่รอเลยฮะ เอามีดกระซวกกระซวกกระซวกแล้วข้างหลังเนี่ยที่มีกล้องกล้องหน้ารถเนี่ย
โอ้ย เออ
ไม่ใช่ข่าวนี้นะข้างหลังที่อยู่ในที่ท่านได้เห็นจากวันนี้
ครับ อืม
เด็กนักเรียนอยู่ในชุดนักเรียน เห็นเหตุการณ์กระซวกฆ่ากันตายต่อหน้าต่อตา
โอ้โห
อืม อืม อืม
เออ
ดังนั้นก็เลยมีความซับซ้อนกันอยู่ไอ้ที่ตามรายงานว่าไว้นะฮะ
ครับ
อืม อ่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยโอ้โหอากาศร้อนคนก็หัวร้อนไปด้วย
จริง
อืม
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่มีคนคลั่งแล้วหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มบาร์โฮสค่ะไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอไม่รู้จักกันแค่เพื่อนร่วมงานจู่ๆหนุ่มบาร์โฮสคนนี้ไปคว้ามีดอิโต้ไล่ฟันคอเพื่อนร่วมงานค่ะ
แต่บะหมี่นะบะหมี่ทำบะหมี่สามนาที
เออ เอาบะหมี่กึ่ง
บะหมี่กึ่งเออ
อ๋อ
เออ
ตกใจถูกทุกข้อ
ครับ
นะฮะขยับมาดูอากาศร้อนเมื่อวานนี้ทะลุประหลอดจริงๆฮะสี่สิบองศาเซลเซียสหลายพื้นที่บอกมาเงกใส่หัวพี่ต้นที่บ้านสี่สิบสอง
อืม โอ้โห
อย่าเพิ่งขิงกันวันนี้และอนาคตอันใกล้เดี๋ยวจะไปถึงสี่สิบสามได้นะฮะแต่เมื่อวานนี้ร้อนระอุทะลุประหลอดขนาดแท้มีเหตุการณ์เกือบจะเป็นความตายอุทาหรณ์สอนใจนะครับอยู่ดีๆเนี่ยเรียกคุณยายก็แล้วกันนะจากลูกเลยครับเป็นคนโพสต์คุณยายวูบทั้งทั้งที่เพิ่งยิ้มอ่ะเพิ่งยิ้มสักพักเดียวล้มไปทับหลานเกือบตายสองศพครับ
ครับ ครับ โอ้โหขนาดนี้ไม่ออกไปได้ไหม
ไม่ได้อยากรู้
เออ
ละลายพอดี
อยากรู้อื
โอ้โ
ม
อ
หื
มอ่ะคุณผู้ชมขาอีกหนึ่งเหตุการณ์เฉาไม่พักนะคะของผู้บริหารสาว Google Thailand ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะได้มีโอ้โหเรื่องราวที่เขาเถียงกันแบบอุตลุดดุเดือดเลยเพราะว่าผู้บริหารคนนี้เขาโดนข้อหาเมาแล้วขับแล้วหนำซ้ำยังถีบหน้ารองผู้กำกับซ้ำยังไงมาติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ
เออ ครับ
รอก่อนพี่รอพี่ออกก่อนเนี่ยรอพี่ออก
เดี๋ยวผมจะบอกพี่ว่าเราจะไปโรงพักกันนะ แล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะต้องคุยกับร้อยเวรว่าเดี๋ยวจะประกันตัวจะกลับบ้าน แล้วก็วางหลักทรัพย์ประกันตัวแล้วกลับบ้านไป ส่วนพวกเนี้ย
งอนกันอีกแล้ว วิธีนี้ดีแน่
แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี ดี เอช เอ และโปรไบโอติก แอล พี อาร์
I'm sorry.
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ นมตราหมี
ร้อนจัดทั้งวันแบบเนี้ย จะคงความหอมอยู่ได้ยังไง ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นดาวนี่แพชชั่นใหม่ ให้ความหอมสองเท่า หอมประทับใจยาวนานตลอดวัน ดาวนี่ เนสกาแฟซองม่วงอร่อยจริง น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมให้คุณสัมผัสความอร่อยแบบน้ำตาลน้อยกว่า ใบดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
ปรับให้มีแต่ความสุขลอยในอากาศด้วย Wireless Control System Heavy Jet Team ทีมงานบริการระดับมืออาชีพ เปิดทนได้ทั้งวัน ฟอกอากาศบริสุทธิ์ Mitsubishi Heavy Duty เชี่ยวชาญมากกว่าปรับอากาศ
ยินดีกับผู้ที่พิชิตด้วยครับ ด้วยพลังของแป้งเย็นสเน็คแบรนด์สโนโลตัสที่มอบความเย็นสุดขั้วระดับ max ให้คุณเย็นนาน จนแทบไม่เหนื่อยเลย เย็นนานอีกแล้ว นี่มารอบสามแล้วนะสโนโลตัสเย็นกายเย็นนาน แป้งเย็นสเน็คแบรนด์เย็นนาน นมแคลเซียมสูง ต้องคาร์เนชั่น ยู เอช ที
คุ้มชัวร์
ลองเลย
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก Mega We Care
อร่อยดี อร่อยดี อร่อยดีครับพ่อ
อร่อยดีคำนี้ได้มาไม่ง่าย เพราะต้องทำอย่างตั้งใจ ใส่ใจ และสร้างสรรค์กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดี การันตีคุณภาพกว่า เจ็ดสิบ ประเทศ อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
นี่คือน้ำมันเครื่องที่คนญี่ปุ่นให้จากใจ
เอเนออส
ให้ พลังและพร้อมปกป้อง เอเนออสน้ำมันเครื่องชั้นนำจากญี่ปุ่นที่ให้คุณมากกว่าน้ำมันเครื่อง
ร้อนนี้มาสาดคลื่นความสดชื่นไปกับ Nestle Pure Life โฉมใหม่ สะอาดจนรู้สึกได้ด้วยเทคโนโลยี Intelligent Microfilter กรองละเอียดจาก Nestle Switzerland Nestle Pure Life ทุกหยดสดชื่น ลองเลย
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัว ยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
นมแคลเซียมสูง ต้องคาร์เนชั่น ยู เอช ที
คุ้มชัวร์
ลองเลย
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรีหนึ่งปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของบีควิกคือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง สามสิบ เมษายนนี้
รีจีเนสอยากให้ผม return อยากให้ผม refresh ต้องลองชื่อนี้จำให้ดีรีจีเนสรีจีเนสรีจีเนสมีไบโอตินช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยลดผมขาดร่วงลงดิน หาซื้อรีจีเนสได้ที่ร้านขายยาชั้นนำ
Mega We Care
ทีมเคน by เอ็น อี เอ ตอบสนองทุกความต้องการด้านไฟฟ้า สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ถามมืออาชีพถามเคน by เอ็น อี เอ จากการไฟฟ้านครหลวงติดต่อ เคน ดอท เอ็น อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
วันนี้มาเข้าฉากกิน แต่ไม่ต้องกินจริงนะครับ
ต้องค่ะผู้กำกับอยากให้สมจริง
Action
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อีโน
แอทแทกใหม่ น้ำยา Liquid Pearl เข้มข้น คราบหนักจัดการง่ายในขั้นตอนเดียว ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ เข้ายึดเกาะช่วยซอกซอนสลายคราบ ผ้าสะอาด หอม ลดกลิ่นอับ แอทแทกใหม่
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ อยากทำไรให้ไวเลย
มือต้องใส่เงินฉุกเฉินจ่ายค่าผ่าตัดเพชรจังไหนดี
ต้องรถแลกเงินแบบโอนเล่มมือเดียวก็ได้เงินเลยนะครับ
ที ที บี Drive รถแลกเงิน รับเงินไวในหนึ่งวัน สมัครผ่านเว็บไซต์หรือติดต่อสาขาใกล้บ้าน ที ที บี Drive มากกว่าสินเชื่อรถเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
เลือกแอร์ให้สุดที่รัก เลือกที่ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสในอากาศ Air Higher ยู วี Cool Series
เชื่อว่าคน gen ใหม่ มันก็มีดี ใหม่เครื่องดื่ม Sting Energy Drink Strawberry Blast Cheer up gen ตืดไปให้สุดทุกเป้าหมาย สนุกตืดไม่ซ้ำใคร Sting ตืดซ่า
Systema Slim Tech หัวแปรง Slim ยิงซอกซอน เพิ่มพลังขัด ช่วยขจัดคราบพลักได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Up size ใหม่ เอ็กซ์ แอล ใช้ดีบอกต่อ เพิ่มขนาดสะอาดทันใจ
ทำได้มากกว่านี้ปะ ได้ดิ ถ้าไม่กล้าเปื้อน ก็อยู่ที่เดิม
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ อยากทำไรให้ไวเลย
หลบ ยู วี ไม่มิด แต่ปิดมิดชิดได้ ด้วย Biore ยู วี Aqua Rich ที่มี Micro Defense save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน up ผิวดูเด้งสู้ ยู วี ใหม่กันแดดปรับเฉดผิว ดู bright shine ทุกลุค
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็คหอมกำลังโดน คั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟ อื มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ
เลือกแอร์ให้สุดที่รัก เลือกที่ล้างตัวเองได้ สบาย Air Haier ยู วี Cool Series
หยุด แบบบางๆ ซึมซับไม่ดีไม่เอา
สก๊อตคลีนแคร์เหมือนเดิมหนาสามชั้น
เพราะมี Liquid Lock ซึมซับเยี่ยม สะอาดหมดจดด้วย Clean Weave
ไม่เปลี่ยนใจ
ขอลองมั่ง
สกอตคลีนแคร์
สาม เอ็กซ์ แอล
ยู วี Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris พร้อม เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ไฮยาลูรอนและเปปไทด์ช่วยฟื้นบำรุงและช่วยปกป้อง ช่วยจัดการ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของปัญหาผิวเสียที่เกิดจากแสงแดด ใหม่ ยู วี Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris
สนับสนุนโดย Waxy Car Wash ล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง สายไฟฟ้าฟูลเลอร์
เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วค่ะ คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะ กับเหตุการณ์กรณีด็อกเตอร์สาว Google ไทยเฉาไม่พักเมาแล้วขับหนำซ้ำยังถีบหน้ารองผู้กำกับ แล้วยังชี้หน้าด่ากราดว่าตำรวจน่ะชั้นต่ำ
โอ้โห
เรียกนายมาหน่อยเรียกนายมา
ไป จะเรียกนายมาทำไมพี่ขึ้นไปพี่ครับเอาใส่กุญแจมือพี่ถ้างั้นน่ะ ไปเปิดรถให้เรียบร้อยนะพี่
เรียกนายมาต้องให้เท่าไหร่บอกมา
ผมไม่เขาไม่เอาเท่าไหร่เขาไม่เอาตังค์
ไม่ต้องผลักอย่าผลัก
ไม่ได้หักอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้นะคะ
ไม่เคลียร์ไม่รับ